เนี่ย P บวก P ลบหรือว่าขั้วบวกขั้วลบชนช็อตกันอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดู ช็อตกันอย่างนี้เห็นไหมครับเขาก็จะตัดการทำงานนะครับเพื่อนๆและทีนี้มันก็มีหลายวิธีนะครับเพื่อนๆที่จะรีเซ็ต อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆทั้งหลายเหมือนเดิมนะครับ คือผมก็มีเวลาสักนิดหนึ่งมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ วันนี้ก็จะมาเกี่ยวกับ bms นะครับเพื่อนๆที่ผมทำคลิปก่อนนั้นๆไม่ได้ระบายเอ้ยไม่ได้อธิบายละเอียดลงลึก สักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเนาะตอนนั้นเนาะ เอ่อวันนี้ผมก็ จะมาให้ดูหลักการทำงานของ bms นะครับเพื่อนๆว่ามันสำคัญไหม มันจำเป็นต้องมีไหมแต่ว่าสำหรับผมมันจำเป็น ต้องมีนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาก็สำคัญ มากในตัวของเขาเนาะ คือ เอ่อหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วแล้วก็เผื่อหลายๆท่านที่ติดตามช่องผมยังไม่รู้ก็เอ่อดูคลิปนี้ ก็ ผมหวังว่าไม่ไม่เป็นประโยชน์มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆคือผมจะมาอธิบายคร่าวๆเนาะหลักการทำงานของ bms ของเอ่อแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับเพื่อนๆคือขนาดของเขาเนาะตัวนี้ เขาก็ เอ่อหน้าที่หลักๆก็คือ เอ่อเวลา ป้องกันป้องกันไม่ให้แบตเราเสื่อมเร็วพังเร็วเนาะเพื่อนๆเนาะเวลาใช้แบตไป กะที่ต่ำที่ เอ่อ บอร์ดเขา ตั้งไว้เนาะเขาก็จะตัดแล้วก็ เอ่อชาร์จเวลาชาร์จ เกินชาร์จเต็มเขาก็จะตัดให้ไม่ให้ overcharge ก็ไม่ให้แบตเราพังเร็วเหมือนนังว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญหนึ่งของ bms ตัวนี้อันนี้จะเป็น bms ของสวรรค์นะครับเพื่อนๆผมได้ประกอบวันนี้ก็นานแล้วผมได้มาประกอบอธิบายให้เพื่อนๆทำคลิปสั้นๆให้ดูเนาะ แล้วก็ เอ่อป้องกันเวลา P บวก P ลบชนกันหรือว่าขั้วบวกขั้วลบแตะถึงกันอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆเขาก็จะตัดการทำงานไม่ปล่อยกระแสไฟออกมา เพื่อไม่ให้มันไปลุกลามไหม้กันไปใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวผมจะจำลองสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เอ่อเขาทำงานยังไงเนาะ แล้วก็ในเมื่อมันช็อตกันแล้วเรา เอ่อเดี๋ยวต่อให้เพื่อนดูดีกว่า นี่นะครับเพื่อนๆตัวนี้ขั้ว ขั้วบวกขั้วลบนะครับ P บวก P ลบเนาะอย่างนี้นะครับ เขาก็จะทำงานนะครับเพื่อนๆเนี่ยพอใช้ไปนานๆถึงขีดจำกัดของเขาเขาก็จะตัดให้โดยอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆ และสมมติว่า อ่าแล้วก็อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ย P บวก P ลบหรือว่าขั้วบวกขั้วลบชนช็อตกันอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดู ช็อตกันอย่างนี้เห็นไหมครับเขาก็จะตัดการทำงานนะครับเพื่อนๆและทีนี้มันก็มีหลายวิธีนะครับเพื่อนๆที่จะรีเซ็ตบอร์ดตัวนี้ให้เปิดการทำงานเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆหนึ่งอีกอีกหนึ่งวิธีก็เอา เอ่อ B B ลบกับ P P ลบมามาชนกันเขาก็จะเปิดการทำงาน ให้เหมือนเดิมนะครับรีเซ็ตบอร์ดเนาะหรือว่า ถอดโดดออกเหมือนเดิมแล้วก็เอาถอดโดดออกแล้วก็เอาเข้า เอ่อเขาก็จะต่อให้เหมือนเดิมนะครับหรือว่าทำสวิตช์ไว้เนาะคือการรีเซ็ตนะครับดูดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอาฟรีฟรีบวกเอ้ย ฟรีลบ แล้วก็ B ลบมาแตะกัน เขาจะ จะจะต่อการทำงานให้ไหมเนาะนี่นะครับเพื่อนๆ ผมจะชนกันงี้นะ เห็นไหมครับเพื่อน เขาก็จะเปิดการทำงาน ให้เหมือนเดิม แล้วก็ช็อตช็อตกันอีกทีหนึ่ง นี่ครับเขาตัดแล้วก็แล้วก็ถอดโดดออกนะครับเพื่อนๆเนี่ยเอาเข้าใหม่ เขาก็จะเปิดการทำงานให้เหมือนเดิม เวลาสว่านเรามันเอออันนี้ไม่ใช่แค่ว่า bms สว่านนะครับเออส่วนมากก็ ทำงานหลักๆคล้ายกันหมดหรือว่าเหมือนกันหมดเลยครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแบบนี้เนาะเราทำสร้างมา เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะนะครับเพื่อนๆโอเคครับผม ขอบคุณครับสงสัยยังไง ก็คอมเมนต์ถามได้นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ